ว่าน้องแดนเนี่ยเป็นไข้ คือมีไข้สูงเลยนะเนน
อือฮึ
มีไข้สูงมาก แล้วคือระหว่างถ่ายทำเนี่ย น้องหมิวหลุดพูดขึ้นมา ประมาณว่าวันนี้แดนไปฉีดยา
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคร
สวัสัดีครับผม
บ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ Channel
เด็กตกปลาครับผม
เออ วันนี้เด็กตกปลาหน้าใหม่นะครับ
ใช่ น้องใหม่ น้องใหม่
อ่า
น้องใหม่
ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ หลังจากที่เด็กๆทั้งหมดนะครับ วันนี้ไม่มา อ่ะ เดี๋ยวขอบอก เอฟ ซี ก่อนนะครับ ว่าทำไมวันนี้เด็กๆถึงไม่มา จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ เอฟ ซี ได้ดูเนี่ย ก็คือที่ตกปลาสวายไปให้ป้านะครับ ที่ป้าเข้ามาตกปลา คลิปนั้นเนี่ยเป็นคลิปที่ลุงเพิ่งทราบนะครับ ว่าน้องแดนเนี่ยเป็นไข้ คือมีไข้สูงเลยนะเนน
อือฮึ
มีไข้สูงมาก แล้วคือระหว่างถ่ายทำเนี่ย น้องหมิวหลุดพูดขึ้นมา ประมาณว่าวันนี้แดนไปฉีดยา ลุงก็ถามว่าไปฉีดยาเป็นไร
อืม
แดนบอกว่าผมมีไข้ครับ เอ้า แล้วมีไข้ตั้งแต่วันไหน แดนบอกมีไข้ตั้งแต่สองวันที่แล้ว คือมีไข้แล้วลุงก็ไม่รู้เรื่อง
อืมไม่ได้ไม่ได้แจ้งด้วย
เออแล้วก็ ใช่แล้วลุงก็ถามว่ามีไข้สูงไหม
อ่า
น้องแดนบอกว่า สูงครับ อ้วกด้วย
อืม
ก็เลยแบบเฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆละ คือ คือเท่าที่ถามนะครับ มี มีไข้สูง เมื่อวานเนี่ยน่าจะเป็นวันที่สองหรือวันที่สามนั่นแหละ ไข้ก็ยังไม่ลด แล้วไปฉีดยา แล้วเย็นเมื่อวานก็หลังจากถ่ายคลิปเสร็จก็ถามแดนไปอีกว่า หลังจากฉีดยาเนี่ยไข้ลดไหม ก็ปรากฏว่าก็ยังไม่หาย วันนี้เลยตัดสินใจครับ บอกเด็กๆทุกคนเลยว่างดถ่ายคลิปก่อน อาการของน้องแดนตอนเนี้ย คือเราไม่แน่ใจไงว่าเป็นไข้ธรรมดาหรือไข้หวัดใหญ่
มันเข้าข่ายก็เลยคือพักไว้ก่อนดีกว่าใช่ใช่
อ่า ใช่ๆคือตามมาตรการรัฐบาลที่เขารณรงค์กันมา ก็คือถ้าใครที่เข้าข่าย
อืม
แล้วก็ควรที่จะพักไว้ก่อน
กักตัวอ่ากักตัวตัวเองก่อนอยู่บ้านก่อน
อ่ากักตัวไว้ก่อน เพื่อส่วนรวมใช่ไหมฮะ
ใช่ ดูอาการก่อน
อ่า วันนี้ก็เลยไม่รู้จะทำไงครับ ก็สรุปได้ว่าประกาศบอกเด็กๆครับว่าให้อยู่บ้านกันก่อน ให้รอดูอาการของแดนก่อน ตอนนี้ก็พยายามบอกเด็กๆว่าเฮ้ย อย่าอยู่รวมกันนะอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นขึ้นมามันงานใหญ่มากๆเลยนะ
จะลำบากใช่มันจะลำบาก
คลิปนี้ก็เลยคุยกับน้าเนนว่าเอาอย่างนี้รบกวนน้าเนนดีกว่า
ได้ยินดีเลย
ไหนๆ เออเด็กๆก็ไม่มาแล้ว
<chuckles>
วันนี้เรามาทำคลิปให้ความรู้ดีกว่านะระหว่างนี้ไม่เจอเด็กตกปลาก็เจอลุงตกปลาน้าเนนตกปลาไปก่อน
ได้ เป็นแก่ แก่ตกปลา <laughs>
เออ <laughs> วันนี้ลงทุนแบบเอาเสื้อน้องแม็กมาใส่หรือเปล่าไม่รู้
เป็นตัวแทนเด็กๆครับผมวันนี้
เออ ใช่ วันนี้ก็ถือว่าเป็น เอ่อ โอกาสหนึ่งนะครับ ที่ลุงอยากจะแนะนำเหยื่อประเภทหนึ่ง โดยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเด็กๆไม่ค่อยได้ใช้
อือฮึ
นะ แต่คนคนนี้ครับ เป็นคนที่ใช้งานเหยื่อนี้ ได้ดีมากๆ และเหยื่อนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นเหยื่อที่หลายๆคนน่าจะเคยใช้นะ นั่นก็คือเตะแก้คัน
ใช่
ไหนขอดูแพคเกจจิ้งหน่อยครับนั่นเอง
นี่
อ่า อันนี้เป็นสีเขียวเตะแก้คัน อันนี้เบ็ดทางเดียวเนาะ
ใช่ครับเป็นทางเดียว
จริงๆก็จะมีทั้งเบ็ดสองทางทั้งเบ็ดทางเดียว
ใช่ครับ
อ่า
ถ้าเป็นรุ่นแรก รุ่นแรกจะเป็นสองทาง
อ่า
รุ่นหลังมาก็คือเราเหมือนกับว่าพัฒนามาให้มัน
อ๋อ อ่าฮะ
เป็นเบ็ดทางเดียวเพื่อ
อ่า
ลดปัญหาการติดสวะด้วย แล้วก็คิดว่าเบ็ดทางเดียวเนี่ย
อืม อืม
องศาของเบ็ดอ่ะมันอยู่สูงกว่าเบ็ดสองทาง
อือฮึ
แล้วก็เวลาเอ่อวิทย์ปลาเนี่ย
อ่า อืม
น่าจะติดง่ายกว่า
ติดง่ายกว่า
ใช่
คือช่องว่างไอ้ตรงตัวเบ็ดเนี่ยมันมัน
ใช่
มันมีสูง
ใช่
โอกาสที่กาจะแตกแล้วเข้าปากปลามันก็มีเยอะ และอีกอย่างหนึ่งคือเบ็ดทางเดียวมันก็ action ออกได้เต็มที่
ใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยมันดีกว่าเบ็ดสองทางตรงที่ว่า
เบ็ดสองทาง
ตัวนี้จะมีการถ่วงตะกั่วด้านหลัง มีน้ำหนักแล้วก็
อือฮึ
ตีได้ไกลกว่าเบ็ดสองทาง
อ่า
นะครับ มันจะตีได้พุ่งกว่า ตีได้ไกลกว่าถ้าเกิดใครเคยใช้นะครับคือระหว่างสองทางกับทางเดียวเนี่ย
อ่าใช่นี่นี่นี่ อ่าฮะ
ทางเดียวจะตีได้ไกลกว่า
อ่า
ตีง่ายกว่า
อ่า ทั้งสองอย่างอ่ะมันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนั่นแหละ
ใช่ครับ
บางคนใช้เบ็ดทางเดียว วัดปลาไม่เป็นใช้เบ็ดสองสองทางปลากัดติดง่ายกว่า
ใช่ ก็
ก็แล้วแต่
ดีเลย อ่า เดี๋ยววันเนี้ยจะมา
อ่า แต่วันนี้
สอนวิธี
อ่า
วิธีการปรับแต่งตัวเบ็ด ทำยังไงให้ปลามันกัดแล้วก็
อ่า อือฮึ
เอ่อ เราเวลาเราบิดปลาเนี่ย อ่า เปอร์เซ็นต์ที่ปลาจะจะได้ปลาเนี่ยมีเยอะนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันเนาะ ก็คือเนี่ยเราจะเห็นตัวเบ็ดนะครับ ตัวเบ็ดเนี่ย
อืม
องศาจริงๆอ่ะมันก็สูงอยู่แล้ว แต่ว่าปลายเบ็ดอ่ะมันจะงุ้มลงใช่ไหมครับ
อ่าฮะ อ๋อ
เวลาเราวิดปลาเนี่ยบางทีอ่ะมันจะไม่เกาะ
อือฮึ
คือเราอ่ะจะทำการเปิดตัวเบ็ด เราจะงอตัวเบ็ด
เปิดองศา
ทำให้ตัวเบ็ดอ่ะมันแหงนขึ้นอีกหน่อย ก็คือ
อืม
ทำให้ห่วงให้โค้งมันกว้างขึ้นนะครับ
อ๋อ
เอาตัวเบ็ดนะครับ เนี่ยใส่ไปในร่องฟันแบบนี้เลย
อ๋ออ่า
เนี่ยนะครับ แล้วก็ทำการบีบ นี่ครับ เราจะเห็นว่าองศาเบ็ด
อ้าว
มันเปิดขึ้นมาแล้ว
อ้าวเหรอ
ใช่ ก็คือมัน
อ๋อแค่แค่บีบมันจะขยับขึ้นเองมัน
ใช่ครับ คือเพราะว่า
อ๋อ
ตัวเบ็ดอ่ะมันจะเป็นมันจะเป็นลักษณะโค้งใช่ไหมครับ
เป็นโค้ง
แล้วเวลามันลงร่องไปเนี่ย
อ่า
มันก็จะมีช่องว่างอยู่
อ่า
เวลาเรากดลงไปเนี่ยปุ๊บ ตัวเบ็ดมันก็
อ่า จะถ่างทันที
จะทางออก ใช่ครับ
อ๋อ แล้วมันจะเป็นองศาที่น้าเนนใช้เลย
ก็คือ ใช่ครับ ก็คือมันอยู่ที่เราว่าเราต้องการให้สูงมาก
อ๋อ อืม
สูงมากกว่านี้ก็ได้ หรือว่าจะให้มันต่ำลงกว่านี้หน่อยนึงก็ได้
อืม อืม
แต่สำหรับผมอะถ้าเกิดเป็นตีชะโดอะผมจะเนี่ยใช้ประมาณนี้ครับก็คือ
อือฮึ อืม อ๋อองศาประมาณนี้นะครับ
องศามันก็จะสูงขึ้นอีกนะครับ แล้วเวลาเรา
อ๋อใช่ๆ
เวลาปลากัดเนี่ย แล้วเวลาเราวิทย์เนี่ย คือมันจะมีช่องว่างระหว่างปากปลาใช่ไหมครับ
อ่าฮะ อ๋อ
มันจะสามารถเกาะปากปลาได้ง่ายกว่า
อ๋อ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของน้าเนนครับที่วันนี้เอามาแชร์
ใช่ครับแล้วก็ จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตรงช่วงสปริงนะครับ
อืม
สปริงตรงเนี้ยที่เขาใส่ท่อกาดเห็นไหมฮะ
อืมอืมอืมครับ
ห่วงตรงเนี้ย
อืม
มันจะขยับได้เห็นไหมครับ
อ่า
เดี๋ยวเราดึงเราดึงอันเนี้ยออกไปเลยใช่ครับ
ดึงออกเลย
เราจะทำการบีบ
อ๋อ ตอนนี้คือ เอ่อ บีบไปแล้ว ซึ่งมันก็จะขย- ขยับได้น้อยละ
ใช่ครับ ก็คือแทบจะไม่ขยับเลย
อ๋
แล้วก็เราจะเห็นว่าท่อกาดเนี่ยมันจะมาชนตรงนี้เลยทำให้เนี่ยมันจะล็อกเลย
อ อืมใช่ใช่
มันจะ
เออเออ ใช่ใช่
ไม่ขยับนะครับ ก็คือ
อ๋อ
เวลาเราใส่กับ เข้ากาดกับตัวเบ็ดไว้นะมันจะอยู่ยังไงก็คืออย่างนั้นเลย
อ่า อืมอืม
ครับแล้วเราก็ทำการตัดนะครับเราวัด
ตัดงั้นเดี๋ยวก็ให้น้าเนนไปเซ็ตแล้วเดี๋ยวเราไปหาผลงานครับ
โอเค
เดี๋ยวนี้ โอเคก็เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูเทคนิคการตีเตะแก้คันนะครับเตะแก้คันเนี่ยคือที่สุดและหลังจากที่แก้ปัญหา
ผมได้ปลามาเยอะมาก
เอ่อเหยื่อต่างประเทศมาคนไปถามหาที่ร้านอุปกรณ์ตกปลามีเตะแก้คันเตะแก้คันไหมช่วงแรกๆร้านค้านี่งงงงครับ
คืออะไร
เตะแก้คันคืออะไรเกิดมาไม่เคยเห็นครับแล้วพอคนไปถามซื้อเยอะๆคือทุกร้านตอนนั้นคือต้องมีอ่ะ
ใช่ทำให้เป็น
แล้วเสียงมันเร้ามากเลยใช่ไหม
ใช่
วันนี้น้าเนนจะมาแนะนำวิธีการใช้งานสำหรับมือใหม่เดี๋ยววันนี้จะให้น้าเนนหาผลงานครับจากเหยื่อนี้ไปเข้าใหม่กัน นี่ครับ น้าเนนบอกว่าหาปลาช่อนก็ต้องหาริมๆนี่แหละครับ โอ้โห อันนี้คือยืนถ่ายหลังน้าเนนมาประมาณสองเมตรนะครับ เหยื่อตีไปอีกประมาณ สิบกว่าเมตร ยังได้ยินเสียงนะฮะอุ้ยกัดนี่ไงอุ้ย
อืม ไม่โดนครับขึ้นเยอะขึ้นหญ้า
เฮ้ย
สำหรับผมที่ผมใช้นะคือเวลามันกัดเนี่ยก็
อืมไม่ต้องส่งสายเหมือนกบยางว่างั้น
ใช่เพราะว่าคืออย่างเบ็ดเบ็ดเดียวเนี่ยตัวเนี้ยตัวเบ็ดมันจะสูงก็คือเวลาปลากัดผมกลัวว่ามันจะระแวงแล้วก็
อืม อืม
มันจะคายก่อน
ตัวนี้ใช้เจ็ดเซนนะครับถ้าเก้าเซนนี่เสียงหนักกว่านี้เยอะนะ
เดี๋ยวเราลองฝั่งนี้
โอเคเลาะฝั่งนี้มั้ง โอ้โหเสียง ลมเงียบๆบรรยากาศเย็นๆหรือไม่ก็เช้าๆเงี้ยเนาะ
ดันน้ำใส่
นี่ขนาดหมวกยังเขียนชื่อเลยนะครับ นั่นเอง
เขียนผิดด้วยเรื่องเรื่องอ่ะ
เขียนผิด <laughs>
ถ้าเติมคุณไปข้างหลังนี่รู้เรื่องเลย
ทำไมอ่ะ
เนรคุณ <laughs>
เนรคุณ <laughs> เออเนาะ
อืม
ร้านไหนเนี่ย
สั่งให้น้าหนุ่ยเขาทำมาไงแล้วเขาแบบ
อ๋อ นี่ไงอยู่เลยเปิดการ์ดครับ
นี่ไงครับ
นี่กำลังเพลินๆกำลังเพลินๆครับปลาช่อนหรือเปล่าหรือปลาดุก
ปลาช่อนครับ
ช่อนนะ
ไซส์นี้เลยช่อนแน่นอน
โอเค สามขีดสี่ขีดได้ไหม
ประมาณนั้นสามขีด
เนาะ เออไซส์ไม่ใหญ่ เข้าปากไหมเนี่ย
เข้าปากครับผมตัวนี้ก็คืออุ้ย
นะโอเค ตั้งใจกัดแน่นอน
ใช่ครับก็คือแนะนำนะครับถ้าเกิดอย่างเราเจอปลาดันน้ำใสหรือว่าปลากัดอยู่เนี่ย
อืม
เราถ้ามันเป็นน้ำเตียนๆแบบเนี้ย
อืม
เราเปิดกาดตีได้เลย
อ่า
แล้วก็คือเวลาปลากัดเนี่ยเราไม่ต้องส่งนานแล้วคือแบบลดคันแล้วก็วิสวนเลย
อืม
เพราะถ้าเกิดเราปล่อยเราปล่อยนานเนี่ยตัวเบ็ดอ่ะเราไม่ได้ใส่กาดไว้อ่ะ
อือฮึ
มันจะไปตามปากพอมันตามปากเนี่ยมันระแวงมันจะคายออกใช่ครับ
อืม คายเลย อ่า โอเคแต้มแรกยังพอมีเวลาเนาะเนนเดี๋ยวหาต่อนะ
<laughs> ได้ ได้ได้
อ่า เห็นอย่างนี้นี่เขาไม่ได้ตกเป็นแค่ปลาช่อนนะครับ ตกปลาบึกตกปลาสวายตกปลาแม่น้ำตกเหยื่อสดตกมาหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับโตมาบ้านอยู่ริมคลองครับผม
อ่า
บ้านริมคลอง ชอบตกปลาเกล็ดกลับมาจากโรงเรียนก็ไม่ทำอะไรหรอกตกแต่
สปิวอย่างเงี้ยเหรอ
ปลา เลาะคันกลาง
ไป ย้ายใหม่ นี่ไงโหมันกัดโหดมากเลย
เดี๋ยวจะเปิดกาดสี
นี่จังหวะการกัดคือแบบ คนละอย่างกับกัดกบยางเลยนะ เอ่อในความคิดของนันเนนี่สี มีผลไหมครับเหยื่อผิวน้ำเตะแก้คัน
ผมว่าส่วนตัวนะผมว่าไม่
อือฮึ
ถ้าผิวน้ำนะ
อืม กัดทุกสีไหม
แล้ว กัดทุกสี ผมรับประกันว่ากัดทุกสี
อ๋อ
ก็คือเอาแล้วอย่างคนที่แบบเลือกซื้อเหยื่อผมก็เอาแล้วแต่ความชอบเราเราชอบสีอะไรแล้วก็ซื้อสีนั้นนะ คือผมรับประกันว่ากัดทุกสีแน่นอน
action หลอกปลาสีสันหลอกคนอันนี้จริงไหม
ใช่ จริงครับ
<laughs> ถ้าเป็นเหยื่อผิวน้ำนะแต่ถ้าใต้น้ำก็อีกเรื่องนึงเนาะ
ใช่ครับ
เอ้ย มันกัด
ขาขาด
<laughs> ยังไงเดียมีเหยื่อไหมเนี่ย
จบแล้ว
น้องแดนมานะครับระหว่างถ่ายทำลุงถามดูนะครับบอกว่าเริ่มดีขึ้นแล้วนะฮะ แต่ว่าสภาพที่ลุงเห็นก็คือ <laughs> สภาพแบบอื่นๆน่ะ
ยังเหี่ยวอยู่
ยังเห็นได้ชัดอะว่าแบบไม่แน่ใจมึนอะไรมึนยาและมึนอะไรสักอย่างก็คือช่วงนี้ก็ต้องพักก่อนอะพอลุงบอกว่าให้เด็กๆอะกักตัวอยู่กับบ้านก่อนต่างคนต่างอยู่ลุงเชื่ออย่างหนึ่งเด็กๆคงจะไม่เข้าใจเพราะน้องแดนเนี่ยถือว่ามีความเสี่ยง ไม่ได้ใกล้ชิดกับคนที่ป่วยนะแต่ว่าพฤติกรรมที่ผ่านมาเนี่ยเวลาขับรถไปไหนไม่ค่อยใส่แมสนะครับทั้งที่แมสก็มี เอฟ ซี ก็สนับสนุนมาก็ไปไหนมาไหนบ่อยอ่ะ เป็นไข้ก็ไม่ใช่แบบไข้ธรรมดานะครับเออถ้าสามเจ็ดสามแปด ยังไม่เท่าไหร่น้องแดนบอกว่าเป็นไข้จนอ้วกครับเป็นหลายวันไม่หาย แล้วน้องแดนบอกไอเจ็บคอ อาการเหล่านี้ครับเป็นอาการที่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้ว ถ้าเด็กๆดูคลิปนี้อยู่ก็อยากจะให้เข้าใจด้วยนะครับครับระหว่างนี้ก็เอาตามนี้ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าตราบใด เอฟ ซี ยังรอดูเราทุกวันนะครับ ให้เราหยุดทำคลิปเราก็ทำไม่ได้นะ ตอนนี้ตัวที่สองไม่มาเลยครับ แสงใกล้หมดแล้วฮะ เห็นมะขามเทศแล้วนึกถึงน้องว่าวครับ ดู แฮ่ครับน้องว่าวผ่านมานี่ไม่มีโอกาสได้อยู่บนต้นอย่างนี้นะเนี่ย เอ้ยอยู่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  ได้ด้วยครับเมื่อกี้เห็นครับ
กัดเลย
รถคันวัดเลย
เหยื่อมันตกแล้วกัดเลย
อ๋อ ยังไม่ทันซูมเลยนะฮะแต่เห็นนั่นเองอยู่รถคันวัดครับ น่าจะเห็นการใช้งานชัดเจนครับตัวนี้ใหญ่ไหม
ไอ้สวย
โอ้ใสสวยด้วย โอเค แหมตัวที่สองมาแล้วเฮ้ยไซส์สวยกว่าตัวแรกอะเนาะ ตัวนี้กินจังหวะไหนเอ่ย
ก็ตกเหยื่อตกจากหญ้าลงมา
อ๋อ
ตีเลาะชายฮะ
อ๋อฮะ
ตีเข้าไปซอกซอกหลัง
อ๋อ
พอเหยื่อตกจากหญ้าแล้วปุ๊บมันกัดเลยนะเราล้อกัดเหยื่อ
อ๋อถ้าเหยื่อตกเนียนๆก็กัดหมด
ใช่ครับ
อืม แม่สวย
ถ้าตัวอย่างถ้าอย่างอย่างคนตกปลาบ่อยน่าจะรู้นะส่วนใหญ่จะตีขึ้นป่ากันก่อน
ๆอืม
แล้วก็ค่อยลากลงมา
ครับเข้าปากถูกต้องนะครับ ขาเดียวครับขาเดียวก็เฟลได้ โอเคตามหาต่อยังพอมีเวลาครับ ตราบใดที่ยังมีแสงยังมีความหวัง ยุงเริ่มมาครับ ตอนนี้กัดดีกว่าปลาก็ยุงแล้วครับแต่กล้องโดนไปแล้วหนึ่งที หุยหุยตามมากัด กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับ ถ่ายไปเกาไปนะ โอ้โหมันโผล่มาเข้าใส่เลยอะ โอเคคลิปนี้ เดี๋ยวไปหาที่จบกัน ตอนนี้ก็มืดละ ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมง
ประมาณประมาณนั้น
นิดๆนะมีผลงานปลาช่อนสองตัวไซส์โอเคเลย
ครับมันเป็นปลาที่เอ่อคือมันกัดมันไม่เหมือนปลาธรรมชาติคืออย่างปลาธรรมชาติอ่ะถ้าเกิดกัดนี่คือแบบตามตามกัดตามแล้วกัดเลยแต่เนี่ยคือแบบ
อ่า อ่า อืม อือฮึ
กัด ตีหางใส่อะไรประมาณนี้เหมือนหยอกอะไรประมาณนี้
อ่า อ่าอ่าแต่ว่าถามว่าเหยื่อเตะแก้คันเนี่ยกัดดีไหมดีกว่า
กัดดีครับกัด
กัดดีแน่นอนพูดได้เต็มปากนะเป็นเหยื่อที่เล้าปลา
คือ ใช่ คือเป็น เหยื่อที่เรียกปลาได้ดี
อืม
อย่างว่าแหละก็คืออย่างเราไปตามหมายต่างๆคือถ้าเหยื่ออันนี้มันไม่กิน
อืม
หรือว่ามันกัดไม่ติดก็เปลี่ยนไปใช้กบยางหรือว่ากระดี่หรือว่าอะไรเงี้ยคือเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ลองดูตั้งแต่เคยใช้เหยื่อมาคือผมว่าเตะเนี่ยเป็นเหยื่อที่เรียกปลาได้ดีมากแล้วยิ่งถ้าเป็นเตะใหญ่นะตีชะโดผมผมใช้แต่เตะ
อืม อืม ใช่ อืม อืมอืมอืม
จริงๆ
ใช่ใช่ก็คือ
เพราะเหยื่ออื่นก็ไปดูในคลิปเก่าๆผมได้เลยเหยื่ออื่นนี่แทบจะไม่มีเลย
ใช่ ใช่ครับ
น้อยมากส่วนใหญ่จะเป็นเตะ
เออ
ตัวนี้น่าจะเป็นห้าโล เตะแค่คันสีส้มนะ กับชะโด อัดแน่นๆเลยครับเตะแก้คันสุดยอดมากฮะ
เดี๋ยวไว้มีโอกาส เดี๋ยวเราอาจจะให้น้าเนนเนี่ยพาไปตีชะโดดีกว่าแต่เดี๋ยวเราหาจังหวะก่อนจะไปแม่น้ำหรือจะไปไง
อือฮึ
โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ เตะแก้คันเบ็ดทางเดียว น่าจะมีวางขายกันทุกร้านค้าเลยเนาะอุปกรณ์ตกปลา โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอฟ ซี อยากให้น้าเนนทำอะไร คอมเมนต์กันมาได้ ช่วงนี้เขาอาจจะมาอยู่หน้ากล้อง เป็นตัวหลักแทนเด็กๆไปก่อนนะเอ่อเพื่อส่วนรวม <laughs> คือน้าเนนกับลุงเนี่ยบ้านอยู่ใกล้กันนะครับ ถึงโดนกักตัวห้ามออกไปไหน เราก็ยังน่าจะทำคอนเทนต์กันได้นะ เออ เดี๋ยวอาจอาจจะทอดแห <laughs> อาจจะแบบสิ่งที่เด็กๆทำอาจจะต้องเป็นเราทำแทนนะ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ อืม